ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันนะครับ เดี๋ยวผมช่องไดโนแดงนะครับ แล้วก็วันนี้เราจะมา แจกสัตว์ เอ้ย ไม่ใช่แจกสัตว์สิ มันเป็นของนะครับ ของฮาโลวีนนะครับ โอเคช่างมันเถอะ แล้วก็นะครับ เนี่ยมันก็คือเจ้าสิ่งนี้นั่นเองนะครับท่านผู้ชม เราจะมาแจก Halloween gift กันนะครับท่านผู้ชม เนี่ยตัวนี้นะครับท่านผู้ชมมัน ไอ เนี่ยมันจะได้เขาเรียกว่า Scary Cat สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ Scary Corgi สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนพวกคิวนี่ประมาณแค่สองเปอร์เซ็นต์นะครับท่านผู้ชมโอกาสโคตรน้อยเลยนะท่านผู้ชม ขนาดผมสุ่มสุ่มยังแทบจะไม่ได้เลยท่านผู้ชม ดู เนี่ยท่านผู้ชมดูดิ แนะนำให้เอาไปขายไม่ไม่ก็เอาไปสุ่มเองก็ได้แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยครับท่านผู้ชม เพราะว่า ผมไม่แจกแล้วครับท่านผู้ชม มันก็ไม่ใช่ของผมแล้ว อ่ะ นั่นแหละครับท่านผู้ชม แล้ว พูดอะไรต่อดี ไม่รู้สิท่านผู้ชม เออ ใช่ใช่ใช่ เนี่ย ผมได้ เขาเรียกว่า Pumpkin Cat Hoverboard นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะไอ้นี่ดีกว่า ค่อยทำคลิปแยกนะครับว่าวิธีทำมันเอายังไง เออ นั่นแหละ ไปท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปนี่นะท่านผู้ชม เขาเรียกว่าไปอะไรดี ไปไหนดี เออ เนี่ยท่านผู้ชมดู ผมคิดอะไรไม่ออกเลยว่าคลิปมันควรจะมีอะไรนอกจากแจกสัตว์เนี่ย ให้ผมทำอะไรดีนะท่านผู้ชม เซ็งใช่ไหมเตะท่านผู้ชม อืมๆแล้ว ดีกินกิฟเลย แค่ หนึ่งชั่วโมง ไม่ได้นี่เลย ช่างมัน เซ็งใช่ไหมเลย เนี่ยท่านผู้ชมตอนนี้ mastery ผมเต็มสามอันแล้วท่านผู้ชม โคตรแจ่มเลยท่านผู้ชม โอเคไปเดี๋ยวเราจะไปที่ The Void กันนะครับท่านผู้ชม โอเคไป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 ที่ ที่ไหนดี Hardcore กันท่านผู้ชม ทำไมผมถึงไป Hardcore ก็เพราะว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อื้อ เนี่ยท่านผู้ชม เพิ่งตื่นอยู่เลยท่านผู้ชมผมเนี่ยเพิ่งตื่นนะครับท่านผู้ชม เออ เพิ่งตื่นนี่ตื่นกี่โมงแล้วเนี่ย สิบเอ็ดโมงบ้าไปแล้ว <coughs> ที่แน่ๆครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมต้องมาทำ quest ที่ โลก hardcore นะครับท่านผู้ชม quest โคตรจะ easy เลยครับท่านผู้ชม มัน easy กว่า quest คริสต์มาสอีก โคตรเซ็ง อ่ะ โอ้ จะ teleport ทำไมเนี่ย ผมจะให้ท่านผู้ชมดูแล้วครับว่า ตอนที่ผมไป เทคบอลนะท่านผู้ชม โคตรแจ่มเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมก็จะปลดล็อก เทค hoverboard นะครับท่านผู้ชม โอ้ยตายสิกล้อง bug ท่านผู้ชม กล้องผม bug แล้วท่านผู้ชม ผมหมุนกล้องไม่ได้แล้วท่านผู้ชม โอเคพอเหอะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ดีกว่านะครับท่านผู้ชม ถ้ามากกว่านี้เดี๋ยวมัน <laughs> แย่กว่านี้นะครับ คลิปคลิปคลิปไม่มีคุณภาพนะครับท่านผู้ชม โอเคแค่นี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย เอ้ย